สวัสดีครับ พบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube นะครับไร่ภูอ่าวน้อยครับผมนี่วันนี้เรามาตอบคำถามครับผมตอบคำถามครับว่าตัดยอดขนุนตอนมีลูกได้ไหมนะครับ มีลูกได้ไหมนะครับ นี่เห็นคลิปนี้ไหมครับว่านี่ยอดขาดไปนะครับ เนื่องจากลมพายุนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ขนุนเนี่ย ขนุนที่ต้องตัดยอดบ่อยๆนะครับ ตัดยอดบ่อยๆดูแลยอดบ่อยมีเพชรราชากับแดงสุริยาครับ ยอดมันจะพุ่งขึ้นฟ้า ถามผมว่าในคลิปถามผมว่าว่า ถ้ามีลูกแล้วตัดได้ไหมเอาความเห็นของผมเป็นความเห็นของผมนะครับ ความเห็นของผมครับ คือถ้ามีลูกไม่สมควรที่จะตัดนะครับ ไม่มีลูกไม่สมควรจะตัด ยอดนะครับ เราต้องตัดแต่งก่อนที่พร้อมที่จะให้ลูกนะครับ มันจะดีครับผม แต่ถ้าว่าท่านผู้ชมทุกเพื่อนๆทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วมือใหม่เพิ่งดูนะครับ แล้วบังเอิญไว้ลูกไว้นะครับ แล้วเราไม่รู้เรื่องการตัดยอด พอมารู้แล้วก็ถามว่าถ้าเรามีเหตุจำเป็นเหมือนว่า เรามีความเสี่ยงคือเกี่ยวกับด้านลมพายุ มีความเสี่ยงเกี่ยวกับ เหตุปัจจัยอื่นที่ว่าเกิดเราไว้ยอดแล้ว มันจะส่งกระทบส่งผลกระทบต่อต้นเราให้เราต้นของเราได้สูญหายหรือหักโค่นเนี่ยเราก็ต้องยอมตัดนะฮะยอมตัดเพื่อว่าเราต้องรักษาต้นไว้ แต่ถ้า ถ้าเรายังไม่มีผลกระทบด้านนั้น ท่าน ทุกคนก็สามารถที่จะไว้ ไว้ก่อนแล้วรอให้เก็บผลผลิตแล้วให้ตัดมันจะดีฝ่านะครับ เพราะว่าเกิดตัดยอดผลผลิตมันก็อาจจะมีความกระทบบ้างครับ มีความกระทบแน่นอน กระทบไม่มากก็น้อย เรื่องผลเรื่องเบี้ยวเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพราะว่ายอดที่มันขึ้นฟ้าไปใช่ไหมฮะเนี่ยขึ้นฟ้าไปท่านี้มันหายไปนะครับ การส่องเคราะห์แสงการที่มันจะ อะไรมันก็จะส่งผลกระทบบ้างนะฮะส่งผลกระทบบ้าง ก็ถ้าเกิดถามตะภูตะภูก็จะตอบว่าตัดตอนเมื่อพร้อม ก่อนที่จะออกลูกครับผม แต่สมมุติแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็สามารถที่จะตัดได้เนื่องจากลมพายุ กลัวลมพายุจะ พัดต้นโค่นกลัวมีเหตุปัจจัยอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ต้นขนุนต้นนั้นเราต้องเสียหาย เราก็สามารถที่ตัดได้ แต่เราไม่ต้องเอาลูก เราเอาต้น แต่ถ้าเกิดเราจะเอาลูกเราก็ต้องไว้ยอดก่อนแล้วเราให้ตัดทีหลังโอเคนะครับเจอกันใหม่ที่หน้าตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับมาตอบคำถามให้ท่านผู้ชมครับ ต้นนี้เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือเพชรราชา นะฮะยอดมันหายไปเห็นไหมฮะ มันไม่ได้หายไปด้วยการตัดนะครับ มันหายไปด้วยพายุหักโค่นครับ แต่ว่ามันโชคดีที่มันไม่ล้มเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย นี่ฮะเนี่ย ยอดมันหายไปโดนลมพายุหักไปแล้วแต่ว่ามันก็แตกขึ้นมาใหม่เป็นสี่สี่หลักขึ้นไปเลยคราวนี้พุ่งขึ้นฟ้าหนักกว่าเก่าครับถ้าเกิดว่าลมพายุชุดหน้ามา มันก็หักอยู่มันก็หักอยู่แหละมันหักอยู่เงี้ยแต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยมันเป็นขนุนยี่สิบปีแล้วไงมันเป็น มันมันแก่แบบว่ามันแข็งแรงอ่ะมันเลยมีความต้านทาน โรคแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างกิ่งใหม่ได้ไวทำผลิตกลับมาทำผลิตได้ไวแต่ถ้าเกิดขนุนเราอายุสี่ปีถึงแค่สี่ปีถึงเจ็ดปีทำผลิตผลผลิตได้ช้าครับมันจะโตช้าแต่ถ้าเกิดต้นยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยเวลามันหักมันโค่นมันจะสร้างเซลล์ขึ้นมาไวสร้างกิ่งขึ้นมาไวสร้างแขนงขึ้นมาไวครับผมไปแล้วครับผมพูดมากแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไลค์แชร์ผมด้วยนะครับ ขนุนมีลูกตัดยอดได้ไหม ไม่สมควรตัดแต่ถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นตัดได้ครับต่อไปแล้วนะครับตาภูพาลุยช่องยูทูบไร่ภูอ่าวน้อยครับ